ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเด่นลาวพัฒนาชุดบนให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะ ชุดบนมี เอฟ ซี หลายท่านขอเขามาว่าแอดขอชุดล่างเนี่ย ชุดล่างมันเข่าเข่าลุดลุดอยู่นะคะอ่ามีหลายสูตรเข่าเข่าลุดลุดอยู่ตอนนี้นะคะอ่าเดินมาแน่ค่ะลุดไปสาเดินมาแน่พักหนึ่งเฮาจะเป็นแชมป์ล่างอยู่เนาะพี่น้อง พักนี้ขอกำลังปังอ่าชุดบนขอเดินบนก่อนเนาะค่ะอ่าชุดใดก็ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะคะเทียมันว่าว่าแต่มันเข่า เมื่อคืนเฮาก็ประสบความสำเร็จพอสมควร กับ อ่าชุดบน ลาวพัฒนา แปดเก้า เน้นๆเนาะค่ะ อ่าดีใจพี่น้องแนวทางเขาดีใจอย่างน้อยๆ เอฟ ซี พี่น้องผู้มีโชคมีหมานกะได้เนาะค่ะผู้บ่มีหมานบ่มีดวงกะเห็นแล้วกะบ่สนใจคือแอดนี่ล่ะแอดฝันต่อกันสามคืน เกี่ยวกับบัตรเลขที่อ่าหลังในบ้านพุ่นน่ะ เลขที่ห้าสิบเจ็ดออกเจ็ดห้าล่างเมื่อคืน ก็บ่สนใจเด้ค่ะพี่น้องอ่าแอดฟันไว้สามน้อยก็ออกสามน้อยอยู่เนาะค่ะมือที่สองเนาะ อ่าที่ออกรอบใดว่าสามน้อย ออกปกติมื้อก่อนเนาะค่ะออกปกติมื้อก่อนนั่นล่ะแอดฝันคืนที่สองเนาะค่ะ คืนที่สองคืนที่สามมันคืนที่สองเนาะค่ะ นั่นล่ะพี่น้องฝันรั่วๆกะไปออกเล่าวสาเนาะค่ะออกน้อยสา น้องบ่ค่อยสำบายค่ะพี่น้องมัน ลมแห้งเห็นบ่ค่ะมืดฝนบักคักได้นี่พี่น้อง มืดฝนบักย่างคักเลยมืดแห้งพร้อมเนาะค่ะอ่าลิ้นไหลแอดเทื่อนึงแล้วแลนจักกระเทียมเทื่อนึงแล้ว เพราะว่าเฮาอยู่ลางอยู่เถียงหน้าลางเนาะค่ะ กับคนหน่อยเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทอยู่นอกพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ทุ่งนา อากาศมันผ่านไหลออกไปเลยบ่มีค้างเพราะว่าเฮาอยู่ที่โล่งนะคะ เฮาอยู่ที่โล่ง เย็นสบายดีพี่น้องถ้าบ่หนาวแห้งคักๆนี่พอดีพอดีเลยเนาะค่ะพอดีเลยหน้าร้อนก็เย็นเนาะค่ะ ค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนกันก่อนพี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง เนาะค่ะ ไปดู อ่า สูตร สูตรให้ไหลเอาไว้สุดท้ายซะเนาะพี่น้องสินี้ปลาเอ็ดเนาะค่ะ สูตรเด็ดเอาไว้สุดท้ายซะนะคะ อ่าต้นคลิปจังสี่เอา สามสูตรนี้ลงนะคะ สามสูตรนี้ลงดีกว่านะคะ ชนกันอยู่ที่ตัวใด คืนนี้ก็จะเอามาชนกันอีก นะคะ สามสูตรนี่แหละพี่น้องนะคะ แต่แอดไปเห็นสูตรหนึ่งเขาก็มีเก่าคือกันเมื่อคืนที่แอดว่าได้เอาลงน้ำมูจ่อยนะคะ ถ้าแอดเอาลงมันจะเป็นชนเก่าอยู่เม็ดเดียวหกสูตรมันได้พี่น้องเมื่อคืนเนาะค่ะ มี เอฟ ซี ทักถามว่าสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเบิ่งจังไดแอดว่าซั่นแอดก็นับใบมันนี่ล่ะพี่น้องแต่ละใบมันก็ใบละสูตรอยู่แล้วเนาะค่ะ ใบละสูตรอยู่แล้วพี่น้องนะคะ ใบนี้ก็สูตรหนึ่งนะคะใบที่แอดจะเอามาลงอีกใบที่สองมันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งจังสี่แม่ค่ะ เนาะค่ะเนาะเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องบางท่านก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นเบิ่งบ่เป็นใบที่หนึ่งก็สูตรหนึ่งใบที่สองที่แอดว่าได้เขียนหนึ่งสองสามไว้เนาะค่ะ เอาแอดจะเขียนให้หนึ่งสองสามก็ได้เนาะค่ะให้พี่น้องจะได้เข้าใจง่ายๆใบที่หนึ่ง เนาะค่ะ พี่น้องจะได้เห็นเนาะค่ะแอดว่าอาถ้าเลขเขาแอดจะเอาวิธีทำมาให้พี่น้องเบิ่ง เนาะค่ะเอางวดต่อไปพี่น้อง อ่ะแคปเอา สามสองเป็นหกหกสองสิบสองสองบวกสี่ได้หกหกบวกห้าได้หนึ่งหนึ่งบวกแปดได้เก้าเก้าบวกเก้าคงที่พี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันตัวน้อยแอดว่ามันสกปรก <laughs> มันเลอะเทอะปันใดแอดว่าสิแก้ไขใบนี้ไหมเพราะว่าแอดใส่เมจิกเนาะค่ะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด แปดบวกห้าคงที่ได้สิบสามใบนี้ได้แปดกับสามเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ได้แปดกับสามที่สูตรนี้ สิเดินต่อให้บ่นะคะ ขอให้เดินต่อให้ในเด้อนะคะ ค่ะไปดูที่ใบที่สองหรือสูตรที่สองเนาะค่ะ เอาพี่น้องจะได้เบิ่งง่ายๆเนาะค่ะ สูตรที่สองก็เข้าที่เก้าเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เข้าที่เลขเก้า ไปดู วันนี้ได้ยังนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสามพี่น้องไล่ไปเด้อห้าสองสิบยกสามข้ามไปบวกเก้าเก้าบวกสามได้สิบสองสองเพิ่มอีกหนึ่งแต้มสามเนาะค่ะ แคปเอาพี่น้อง สองกับสาม ชนกันแล้วที่เลขสามตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแอดสิเอาเทียบชนให้เบิ้งเนาะค่ะ มันจังบ่เสียเวลาโดนพี่น้องนะคะ สูตรนี้ ได้แปดกับเก้ากอดข้อกันมาเลยที่บนนะคะ วันนี้ นี่ได้พี่น้องสูตรนะคะ เจ็ดบวกกันสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบคือศูนย์ หนึ่งบวกแปดได้เก้าตั้งเก้าบวกหนึ่งคงที่เห็นป่ะคะได้สิบ ได้เก้ากับศูนย์ที่สูตรนี้ นะคะ ชนสามเม็ดเดียวอยู่สองใบเนาะค่ะใบที่ใบที่สาม นะคะเพื่อพี่น้องจะได้เบิ่งง่ายๆนะคะ ไปฮอดเลขหาบนนี้นี่เดี๋ยวแอดจะเทียบชนสามสี่ใบนี่ได้แตกฮอดสามตัวเลยเนาะค่ะเข้าที่เลขเก้านะคะ มือนี้ได้ยังบวกเพิ่มอีกครั้งหนึ่งพี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะมันเป็น อ่า สามหกเจ็ด ห้าแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ นะคะ หกสามสิบแปด นะคะ เจ็ดบวกกันสี่ครั้งเจ็ดสี่ก็ยี่สิบแปด แปดบวกแปดได้สิบหก อันนี้บวกหกแล้วนี่พี่น้อง นะคะแปดสองสิบหกหกบวกหก หกบวกหกได้สิบสองเดี๋ยวแอดจะเฮ็ดออกให้ไหมดอกค่ะแอดจะตั้งแบบมู่เลยเนาะ ได้สิบสองได้สิบสองสองบวกสี่คงที่ได้หกแอดจะตั้งวิธีทำแบบนั้นให้ แอดยานมันบ่เดินไกลแอดก็เลยเฮ็ดจังสี่แต่มันเล่าก็เดินอยู่เนาะค่ะ ได้สองกับหก ที่นี่นะคะ แอดจะเทียบชนมาเนี่ย สี่ใบเมื่อวานนี่แอดบ่ได้เอาลงให้เบิ่งสี่ใบแอดเอามาแค่สามใบเนาะค่ะ วางกระดาษดีๆแน่พะนะ เอฟ ซี บอกแอดเนาะค่ะ วางกระดาษดาษให้เท่ากัน <laughs> ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมื่อคืนเฮาแตกหมดสามตัวพุ่นเด้เก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าเห็นบ่ค่ะ มือนี้ชนกันอยู่ที่เลขสาม โอ้ยชนหน่อยโพดเนาะพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งสองใบนั้นหลักสิบหลักหน่วยนั้นว่าจะมีเลขมูนี่บ่ นะคะแคปเอาก้อนเด้อค่ะพี่น้อง เด่นบนลาวพัฒนาวันนี้ไม่ชนโคโอ้ยเสียดายเนาะค่ะ ชนแบบเมื่อวานมันมันแจมแห้งเนาะมือที่สองนี่น่าจะซ้ำชนให้แน่เนาะค่ะ มันจังสิ อ่าได้เนาะพี่น้อง ชนแล้วหลุดไปแล้วจังสิข้ามไปแล้วเฮาบ่ได้จับจังสิอาจจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเดี๋ยวแอดจะเอาสูตรนั้นเดี๋ยวมาเทียบชนให้อีกที่นึงเนาะค่ะ สูตร หลักสิบบนเดินดี โอ้โหเดินขนาดเลยพี่น้อง เมื่อคืนเราก็เห็นน้ำกันอยู่ว่าเดินที่เลขแปดเนาะค่ะ แอดพันเอาอัน สีเข้าไปทางในแล้วพี่น้องนะคะ เอาสีเข้าไปทางในแล้วรอบแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ จะฝ่าวปิวเด้อลม ฝนมืดคัก ค่ะพี่น้องมาแล้ว ฝนตกหอบของเขาเฮี้ยนเนาะค่ะ เข้าที่เลขแปด ที่หลักสิบพุ่นเด้จริงๆแล้วแอดก็บ่ได้ว่าหลักสิบดอกเอาเป็นสิบหน่วยบนเด่นบนน่ะล่ะเนาะค่ะ เพื่อมันลดไปเพื่อกันไว้เนี่ยค่ะพี่น้อง หลักแสนคือสาม สามบวกกันสามครั้งได้เก้า แปดบวกกันสองครั้งแปดสองสิบหก หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้ศูนย์ เห็นมาบอลอบนี้นะคะ ชนกันกับทางนั้นอยู่นะคะ ค่ะไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่ง สูตรนี้ ไปได้ทั้งสิบและหน่วยสำหรับสูตรนี้นะคะแต่ค่อนข้างที่จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ค่ะพี่น้องสูตรนี้ก็ได้ เข้าที่เลขเก้า นะคะเดี๋ยวอาจจะเทียบชนให้เขาที่เก้าแปดแปดเก้าเลยแปดเก้าตรงๆถ้าสูตรนี้เขาเน้นไปหลักสิบเนาะค่ะ หลักพันบวกกันสามครั้งเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดคือหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเก้านี่ ได้สิบนะคะสิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดคงที่ได้เก้าได้ตัวเก้าเนาะค่ะ มาบ่ ที่นี่ มือขึ้นนี่แม่พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ สองสูตรเนี่ย แปดเก้ามันชนแล้วมาเมื่อคืนมันบ่ชนไงค่ะ อ่าข้างบนขึ้นไปนี่มันจะชนกันที่เลขห้า ข้างบนขึ้นไปชนกันที่เลขหนึ่งแล้วที่เลขเจ็ดก็ออกเจ็ดเจ็ดที่เลขศูนย์ก็ออกศูนย์สองเนาะค่ะจับคู่ได้ด้วยวันนั้นเนาะค่ะ ชนกันที่หกก็มาที่หกสองเมื่อคืนมันบ่ชน มันมาที่แปดเก้าเลยมื้อนี้กะบ่มีชนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะแคปเอาเด้อค่ะ วันนี้ก็ไม่ชน ที่นี่นะคะ ถามว่าอยู่นี่ ใบซี่ใบนี้มีหยังแน่ มีแปดมีเก้ามีศูนย์อยู่พี่น้อง นะคะ มีแปดอยู่หนึ่งตัว นะคะ มีศูนย์อยู่ หนึ่งตัว มีสองอยู่สองตัวพี่น้อง นะคะ แอดจะเอาว่างจังไดมันจังสิทายได้หมดเนาะค่ะ พี่น้องเห็นแล้วล่ะเนาะได้แคปไว้แล้วล่ะ แต่ อยู่ในเหล่มมันค่อนข้างที่ชนหลายก็คือเลข อ่าสองอยู่ตอนนี้นะคะชนกับพ่อมาดอกค่ะพี่น้องเอาที่พี่น้องมากโลดเด้อค่ะ นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะรีเบิ่งเอาเด้อค่ะเพราะว่าแอดว่างอ่าสามสี่ใบนั่นโดนอยู่เห็นอยู่ดอกมาว่างก็จะทับกันบ่ได้เห็นหมด จะสับสนเปล่าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะงบหน่อยก็ เล่นซ้ำนี้ก็ได้มั่งแอดว่า อาแต่ว่าก็ลดได้ทุกสูตรเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ